La pazienza che Dio ha
กับพระวรสารเรื่องเหตุการณ์ที่ชวนให้กลับใจสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงขอให้เรายินดี
Ci offre l'immagine consolante di un albero di fichi che non porta frutti nel periodo stabilito,
รับการเรียกร้องเร่งด่วนของพระเจ้าให้กลับใจเปลี่ยนชีวิต
ma che non viene tagliato.
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สัปดาห์ที่ สาม ในเทศกาลมหาพรต สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสัตบุรุษสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงกระตุ้นเราให้ยอมรับการเรียกร้องแบบเร่งด่วนของพระเจ้าให้กลับใจเปลี่ยนชีวิตด้วยการหันหลังให้กับบาปและยินดีรับความมีเหตุผลของพระวรสารด้วยจิตใจที่เปิดกว้าง พระองค์ตรัสว่า ที่ใดซึ่งมีความรักและความเป็นพี่เป็นน้องกันที่นั่นปีศาจก็มิอาจจะมีอำนาจได้อีกต่อไป
Cari fratelli e sorelle, buona domenica.
ในการแบ่งปันพระวรสารก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรงเน้นการพิจารณาไปยังบทอ่านในพระวรสาร
Siamo al cuore del cammino quaresimale
วันอาทิตย์ของนักบุญลูกาบทที่
e il Vangelo della liturgia di oggi
สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงเก้า เมื่อมีคนบางคน
inizialmente presenta Gesù che commenta alcuni fatti di cronaca.
เข้ามาทูลพระเยซูเจ้าถึง เหตุการณ์อันน่าสลดใจที่ผ่านมาในอดีต ทั้งเรื่องของผู้คนที่ถูกหอสิโล
Mentre era vivo il ricordo di diciotto persone morte sotto il crollo di una torre,
อัมพังทับจนเสียชีวิต และ เรื่องที่ปิลาตสั่งประหารชีวิตชาวกาลิลี พระองค์ ตรัสแบ่งปันว่า
raccontano di alcuni Galilei che Pilato aveva fatto uccidere.
ดูเหมือนผู้คนจะถามเสียมากกว่าว่าจะไปโทษใครดีสำหรับการ
Ecco, c'è una domanda
เสียชีวิตอันน่าสยดสยองนี้
che sembra accompagnare queste tragiche notizie.
แล้วใครล่ะที่เป็นฝ่ายผิด
Erano più colpevoli di altri e Dio li ha puniti?
ซึ่งคำถามเหล่า นี้ก็ถูก นำมาตั้งเป็นคำถามในวันนี้ด้วยเช่นกันเกี่ยวกับสถานการณ์ข่าวอันเลวร้าย
Questi sono interrogativi che tornano sempre attuali
และผู้คนต่างก็พากันสงสัยว่า
quando la cronaca nera ci opprime e ci sentiamo
หรือ นี่จะเป็นการ ลงโทษจากสวรรค์ที่ทำให้เกิดสงครามและโรคระบาด
impotenti
อ้าว
dinanzi al male.
แล้วทำไมพระเจ้าจึง มิทรงยื่นหัตถ์เข้ามาช่วยล่ะ
Spesso viene da chiedersi: ma si tratta forse di un castigo di Dio questo?
จากนั้นพระองค์จึงตรัสเตือนใจว่า
È Lui a mandare una guerra, una pandemia per punirci dei nostri peccati?
เรา ต้องระวังเมื่อปีศาจมันเข้า ครอบงำเรา
E perché il Signore non interviene?
เพราะว่าเราอาจจะมองสถานการณ์ได้ไม่ชัดเจน แล้วก็มองหา คำตอบเอาเองแบบง่ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น
Dobbiamo stare attenti. Quando il male ci opprime,
ไม่เว้นแม้กระทั่งไปกล่าวโทษพระเจ้าสำหรับข้อผิดพลาดหรือสำหรับคราวเคราะห์ของ
rischiamo di perdere lucidità
เรา
e per trovare una risposta facile a quanto non riusciamo a spiegarci,
พระเจ้ามิทรงแทรกแซงกิจการ ของมนุษย์ด้วย การยึดตามพระทัยของพระองค์หากแต่
finiamo per incolpare Dio.
ทรงนำเสนอเพียงวิธีแก้ปัญหา เท่านั้น
Tante volte
พระองค์ไม่มีวันใช้ความรุนแรง แต่ กลับทรงทน
e cattiva abitudine delle bestemmie
ทุกข์ทรมานเพื่อเราและกับเราแทน
viene da qui.
และพระ เยซูเจ้าจะทรงโต้แย้งอย่างรุนแรงกับผู้คนที่มีความคิดจะกล่าวโทษพระเจ้าสำหรับบาปผิดของเรา
Quante volte attribuiamo Che invece ci lascia sempre
พระเจ้ามิได้ทรงคำนึงว่าใครจะผิดมากกว่าใครกับโศกนาฏกรรมที่คนเหล่านั้นประสบ ความชั่วร้าย ไม่มีวันมาจากพระเจ้า
A Lui che non usa mai violenza e anzi
เพราะพระองค์มิได้ทรงปฏิบัติต่อ เราตาม
soffre per noi e con noi.
บาปผิดของเรา หากแต่ทรงปฏิบัติต่อเราตามพระเมตตาของพระองค์
Gesù infatti rifiuta e contesta con forza l'idea di imputare a Dio i nostri mali. Quelle persone uccise
แล้วจึงทรงนึกถึงการที่พระเยซูเจ้า
e non sono vittime di un Dio spietato e vendicativo,
ทรงเรียกร้องเราให้มองเข้าไปข้างในจิตใจของเรา
che non esiste.
เพื่อที่เราจะได้เห็นว่า บาปของเรานั้นเป็นสาเหตุที่
Da Dio non può mai venire il male, perché Egli
ทำให้ความสัมพันธ์หัก สะบั้นหรือเลือกใช้ความรุนแรงเพื่อ
non ci tratta secondo i nostri peccati,
จะปลดปล่อยความชั่ว
ma secondo la sua misericordia.
และสิ่ง ที่สำคัญที่เป็นทางออกเดียวก็
È lo stile di Dio.
คือ การกลับใจเปลี่ยนชีวิต
Non può trattarci altrimenti.
ดังที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิต
Sempre ci tratta con misericordia.
ทุกท่านก็จะพินาศไปเช่น เดียวกัน
Ma invece di incolpare Dio, dice Gesù, bisogna guardarsi dentro.
การที่พระเยซูเจ้าทรงเชื้อเชิญเราให้กลับใจเปลี่ยนชีวิตนั้น
È il peccato che produce la morte,
จึงเป็นการเรียกร้องที่เร่งด่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเรา
sono i nostri egoismi a lacerare le relazioni,
ทุกคนในช่วงเทศกาลมหาพรตนี้ ซึ่ง จะเป็นการกระตุ้นเราให้
sono le nostre scelte sbagliate e violente a scatenare il male.
เปิดจิตใจ รับการกลับใจเปลี่ยนชีวิต หันหลังให้กับความ ชั่ว
A questo punto
ละทิ้งบาป และยอมรับ
il Signore offre la vera soluzione.
ความมีเหตุผลของพระวรสารที่แสดงให้เราเห็นว่า
Qual è? La conversione.
ที่ใดซึ่งมีความรักและความเป็นพี่เป็นน้องกัน
Se non vi convertite, dice il Signore,
ที่นั่น ปีศาจก็จะไม่มีอำนาจอีกต่อ ไป
perirete tutti allo stesso modo.
ที่สุดพระองค์ ทรงยอมรับว่า
Ci sembra che il nostro impegno nel bene
ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายที่เรา
sia inutile in un mondo dove il male
จะยอมรับ การกลับใจเปลี่ยนชีวิต
pare regnare.
แต่มันก็ไม่ง่ายดาย นักที่จะปฏิบัติเนื่องจากเรามักจะ
E allora, dopo il suo appello, ci incoraggia con una parabola
ทำผิดและทำบาปกันอย่างซ้ำซาก
che racconta la pazienza di Dio.
และอาจจะ เกิดท้อแท้จนถึงกับยอมแพ้
Dobbiamo pensare alla pazienza di Dio.
ได้ แต่พระเยซูเจ้าใน
Consolante di un albero di fichi
พระวรสารวันนี้พระองค์ทรง
che non porta frutti nel periodo stabilito,
เล่าอุปมาที่บอกถึงความเพียร ทนอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรา
ma che non viene tagliato. Gli si concede altro tempo, un'altra possibilità.
อย่างภาพของการปลอบโยนต้นมะเดื่อเทศที่ไม่บังเกิด ผล ตามที่มันควรจะเกิด
A me piace pensare
แต่พระองค์ก็ยัง
che
ทรงยอมยืดเวลาให้มันมากขึ้น
un bel nome di Dio sarebbe il Dio di un'altra possibilità.
เพราะนี่คือความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้มัน ออกผล
Sempre ci dà un'altra opportunità, sempre, sempre.
และนี่ก็คือวิธีที่พระเจ้าทรงปฏิบัติ ต่อเรา
Così è la sua misericordia.
พระองค์ทรงยืดเวลาให้เรามากขึ้น
Così il Signore fa con noi.
มิทรงย่อท้อหรือเหนื่อยหน่ายที่จะแสดงออกซึ่งความไว้วางพระทัยอย่างอ่อนโยน
Non ci taglia fuori dal suo amore,
ในตัวของเรา
non ci perde d'animo, non si stanca di ridarci fiducia con tenerezza.
แล้วจึงทรงสรุปว่า
Fratelli e sorelle,
พี่น้องชายหญิงทั้งหลาย พระเจ้าทรงเชื่อมั่น
Dio crede in noi,
ในตัวของเรา พระองค์ทรงไว้วางพระทัยและทรงติดตามเราด้วยความเพียรทน
Dio si fida di noi e ci accompagna con pazienza,
พระองค์มิทรงย่อท้อแต่ทรงมอบความหวังให้กับเราเสมอ
pazienza di Dio.
พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาและ
Non si scoraggia,
ทรงดูแลลูกๆของ
ma ripone sempre speranza in noi.
พระองค์เหมือนอย่างพ่อ
Dio è Padre, raggiunto, ma i frutti che potrai ancora portare.
และในฐานะที่เป็น บิดาที่ประเสริฐที่สุด พระองค์จึงไม่ได้มองไปที่ความสำเร็จ ที่ลูกยังไม่
Non tiene il conto delle tue mancanze,
บรรลุ หากแต่เป็นผลที่ลูกยังสามารถจะให้ได้
ma incoraggia le tue possibilità.
พระองค์มิได้จับ
Non si sofferma sul suo passato,
จ้องไปยังข้อบกพร่องของลูกหาก
ma scommette con fiducia sul suo futuro.
แต่จะทรง กระตุ้นศักยภาพของลูกและพระองค์ก็มิทรงจมอยู่
Perché Dio ci è vicino a noi, Lui è vicino a noi.
กับอดีตของลูกที่ ผ่านมาหาก แต่ทรงมั่นพระทัยที่จะเสี่ยงไปกับอนาคตของลูก
Lo stile di Dio non dimentichiamo. Vicinanza, Lui è vicino,
ดังนั้นให้เราภาวนาวอนขอพระนางมารีผู้ได้รับพระพร
con misericordia e tenerezza. E così ci accompagna Dio, vicino,
โปรดทรงช่วย เราให้เก็บรักษาความหวังและความกล้าหาญไว้
misericordioso e tenero.
และโปรดกระตุ้นเราให้ฟื้นฟูความ
Chiediamo dunque alla Vergine Maria
ปรารถนาที่จะ กลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยเถิด
che ci infonda speranza e coraggio e che accenda in noi il desiderio della conversione.